สวัสดีค่ะทุกคน เจนค่ะ Single Mom Mindmaster นะคะ ช่องของเจนนะคะ เพื่อนๆ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความรักค่ะ ความรักระยะทางไกลหนุ่มๆต่างชาตินะคะ แล้วก็งานอาชีพด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะทุกคน แล้วก็เมื่อ สองสาม วันนี้นะคะ เจนเพิ่งได้ลงคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ เป็นเคล็ดลับความสวยความงามของผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดื่มนะคะ ทั้งดูแลภายนอก ภาย ภายในกับภายนอกนะคะ หากถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทุกๆสัปดาห์เจนจะนำข้อมูลดีๆที่เกี่ยวกับสมุนไพรมาฝากกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะทุกคน เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ forgiveness ค่ะทุกคน การให้อภัยนะคะ หรือ forgiveness เนี่ยนะคะ เราจะได้อะไรจากการให้อภัยอดีต การให้อภัยคนรักเก่านะคะ ส่วนหนึ่งนะคะก็คือสิ่งที่ได้ก็คือตัวเราเองนะคะ ก็คือการที่ทำให้เราปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระนะคะ แต่มันค่อนข้างทำยากค่ะทุกคน ไม่มีใครลืมได้ทั้งหมดนะคะ แต่มันก็มีวิธีนะคะ ที่จะทำให้อดีตที่เคยตัวใหญ่เนี่ยค่ะ ให้เป็นอดีตที่เป็นจุดเล็กๆ และอนาคตอดีตนั้นก็จะไม่มีผลกับจิตใจของเราค่ะทุกคน เรามาฟังกันดูนะคะว่าเจนมีเคล็ดลับอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะทุกคน ให้เราตั้งเป้าหมายนะคะ อนาคตไว้ ให้เรามีเป้าหมายในอนาคตไว้ค่ะทุกคน การที่เราตั้งเป้าหมายและมีเป้าหมายในอนาคตเนี่ย มันจะทำให้เราโฟกัสไปที่ปัจจุบัน ปัจจุบันของเราก็คืออนาคตเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ การที่เราอยู่กับปัจจุบันนะคะ เราก็จะคิดถึงอดีตน้อยลงค่ะ แน่นอนค่ะ ไม่มีใครลืมได้ทั้งหมดนะคะ แต่เราฝึกคิดได้ค่ะ ฝึกคิดนะคะ ให้เราโฟกัสกับปัจจุบันนะคะ แล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ สิ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะ มันก็คืออนาคตของเรา ข้อที่สองนะคะเพื่อนๆ นอกจากเราจะมีแผนในอนาคตแล้วนะคะ ข้อที่สองก็คือรักตัวเองค่ะเพื่อนๆ ให้เรารักตัวเองนะคะ และโฟกัสไปที่ความสุขนะคะ ของเรานะคะ โฟกัสไปที่ความสุขนะคะทุกคน โฟกัสไปที่ความสุข ไม่โฟกัสไปที่บุคคลค่ะ หากถ้าเราโฟกัสไปที่บุคคลเนี่ย เราจะเกิดความคาดหวังนะคะ ทันทีเมื่อเราเกิดความคาดหวัง เมื่อเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ เราผิดหวัง พอทันทีที่เราผิดหวัง ใจเราแวบหนึ่งก็จะไปคิดถึงอดีตขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้เราโฟกัสไปที่ความสุขค่ะ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามีความสุขให้ทำเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องรอค่ะ ในกรณีที่เราคุยกับผู้ชายหรือกับฝรั่งนะคะ ก็คือความรักครั้งใหม่ของเราเนี่ยแหละค่ะ เจนเชื่อว่ามีนะคะ อาจจะมีหลายครั้งด้วยที่บางครั้งเรารู้สึกกลัวนะคะ เพราะอดีตนะคะ ซึ่งความรู้สึกกลัวเนี่ยทุกคนเกิดขึ้นได้นะคะ เกิดขึ้นได้แต่เราก็ทำให้ความกลัวตรงนั้นเนี่ยหายไปได้หรือน้อยลงได้ด้วยวิธีการตั้งคำถามค่ะทุกคน หากเมื่อใดที่ใจของเราไม่มั่นคงนะคะ ไม่แน่ใจเกิดความกลัวที่จะเดินไปข้างหน้า หรือใจของเราแวบไปคิดถึงติ้งแวบอะนะคะเพื่อนไปคิดถึงอดีต ให้เราใช้คำถามค่ะ การใช้คำถามกับตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เราหยุดการคิดย้อนกลับอดีต หยุดการคิดไปอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันโดยการตั้งคำถาม มันคือวิธีการเทคนิคนะคะ ในการสั่งจิตของเรานะคะ ให้ใช้คำถามถามตัวเราเองนะคะ ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ พรุ่งนี้เราต้องออกไปพบลูกค้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องทำรายงานอันนี้ให้เสร็จ พรุ่งนี้เช้าก่อน เก้าโมงเราต้องพรีเซนต์ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ คือการใช้คำถามนะคะ การใช้คำถามเนี่ยแหละค่ะ ดูอาจจะเหมือนการหลอกตัวเอง แต่จริงๆแล้วมันคือการสั่งจิตของเรานี่แหละค่ะ ให้อยู่กับปัจจุบัน ลองทำดูนะคะ แล้วข้อสุดท้ายเลยค่ะทุกคน ก็คือการที่เราฝึกเป็นผู้ให้ค่ะ การที่เราฝึกเป็นผู้ให้ก็คือการยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นค่ะทุกคน การเสียสละ การให้คือการเสียสละนะคะ เสียสละออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้สิ่งของ การให้กำลังใจ คำพูด อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกิดจากตัวเรานะคะ ตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุข จิตของเรานะคะ จะรู้สึกเป็นสุข เป็นสุขจากการให้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันก็คือเครื่องมือที่จะทำให้เรารู้จักปล่อยวาง จิตของเราจะไปซึมซับกับความรู้สึกที่ปล่อยวาง การที่จิตของเราซึมซับความรู้สึกนี้บ่อยๆนะคะ เราก็จะไม่สามารถหรือเราจะย้อนกลับไปคิดถึงอดีตน้อยลงค่ะ แล้ววันหนึ่งค่ะ เราก็จะสามารถที่จะมองอดีตจากจุดใหญ่ให้กลายเป็นจุดเล็กๆ แล้วเมื่อเวลา หนึ่งมาถึงนะคะ เราทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆ อดีตที่เคยเป็นปมของเราอะค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะมีผลกระทบกับจิตใจของเราได้ เพื่อนๆลองกลับไปทำดูนะคะ สามข้อนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นคำพูดง่ายๆ แต่เวลาทำนะคะ เราต้องพยายามค่ะทุกคน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สำหรับการเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะคะ และเชื่อมั่นศรัทธาในความรัก เพราะคุณคือความรักค่ะทุกคน วันนี้เจนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ